พลพรรคนักปรุง
ส่งท้ายวันสบายๆของเรานะครับด้วยของหวานสุดคลาสสิกที่อัดแน่นไปด้วยรสชาติของช็อกโกแลตนะครับเราจะทำ ดับเบิลช็อกโกแลตคุกกี้ครับ รสชาติของช็อกโกแลตที่เข้มข้นสูตรนี้นะครับมาจากผงโกโก้นะครับแล้วก็รวมถึงช็อกโกแลตชิพด้วยนะครับก่อนที่เราจะเริ่มต้นนะฮะเตรียมถาดอบสองถาดนะครับแล้วก็รองด้วยแผ่นรองอบแบบนี้หรือคุณผู้ชมจะใช้เป็นกระดาษไขก็ไม่ว่ากันอุณหภูมิที่เราใช้นะครับเราเปิดเตาอบไว้เลยฮะหนึ่งร้อยแปดสิบองศาใช้โปรแกรมพัดลมได้นะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับส่วนประกอบของแห้งผมจะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับมีเบกกิ้งโซดาเบกกิ้งโซดาเราใช้ทั้งหมดครึ่งช้อนชาใส่รวมกันไว้ก่อนได้เลย เกลือเราใช้เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาเท่านั้น รสชาติของช็อกโกแลตนะครับที่มาอันแรกก็คืออันนี้เลยครับผงโกโก้ซึ่งปกติแล้วจะมีสองสีนะครับเป็นสีมาตรฐานนะฮะแล้วก็เป็นสีเข้มนะครับวันนี้เนี่ยผมต้องการให้ตัวช็อกโกแลตชิพเนี่ยเขามีความโดดเด่นเห็นชัดขึ้นมานะครับผมจะใช้เป็นตัวสีมาตรฐานหลายๆคนอาจจะคิดนะครับว่าพอเป็นสีมาตรฐานแล้วรสชาติจะอ่อนลงหรือเปล่าไม่เลยนะครับทั้งสองสีเนี่ยรสชาติความเข้มข้นใกล้เคียงกันต่างกันแค่ที่สีเท่านั้นนะฮะเราจะใช้ทั้งหมดหกสิบห้ากรัมนะครับเดี๋ยวผมจะชั่งไว้ โดยเวลาชั่งนะครับคุณผู้ชมเราใส่ที่ร่อนไว้ตรงข้างในเลยแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ส่วนประกอบของแห้งแป้งเบกกิ้งโซดาและเกลือที่เราเตรียมไว้นะครับแล้วก็ร่อนทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลำดับต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนประกอบของเนยนะฮะ เราจะตีเนยให้นุ่มขึ้นเล็กน้อยครับ ใส่น้ำตาลทรายตามลงไปครับ นุ่มดีแล้วก็ใส่ไข่ลงไปครับผม พร้อมด้วยกลิ่นวานิลาเล็กน้อยครับ ส่วนประกอบเนยของเราจะมีลักษณะเป็นเหมือนบัตเตอร์ครีมนะครับ ใส่ส่วนผสมของแห้งลงไปครับ ใช้ไม้พายยางนะครับตะล่อมเบาๆให้เข้ากันตามด้วยช็อกโกแลตชิพวันนี้พลใช้เป็นช็อกโกแลตชิพขนาดเม็ดกลางนะครับใส่ไม่ต้องหมดนะครับเหลือไว้เล็กน้อยเพื่อเอาไว้แต่งหน้าตะล่อมให้เข้ากันดีครับ เราตักคุกกี้นะครับ ประมาณชิ้นละหนึ่งช้อนโต๊ะนะฮะ กดลงให้แบนนิดหนึ่งนะครับ เช่นเดียวกับคุกกี้หลายๆสูตรนะครับ ตัวโดตัวนี้คุณผู้ชมสามารถทำไว้ล่วงหน้าและแช่ตู้เย็นได้ พอต้องการจะรับประทานก็ค่อยเอามาขึ้นรูปแล้วก็อบนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราใช้ในการอบสั้นนิดเดียวครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเราใช้เวลา แปด นาทีครับ คุกกี้ของเรากลิ่นหอมมากทีเดียวครับ ก็เป็นกลิ่นของผงโกโก้นะครับ รวมถึงตัวช็อกโกแลตชิพด้วย เราจะต้องพักให้เขาเย็นตัวลงที่อุณหภูมิห้องก่อน แล้วเขาก็จะเซ็ตตัวดีครับ ว้าว ต้องบอกว่าเวลาที่บีชิ้นคุกกี้ออกมานะครับ เราจะได้กลิ่นหอมของช็อกโกแลตที่หอมมากทีเดียวครับ